สองคนเนี่ยค,คู่มากเลยโอ้โหโอ้โหเท่เนะาะเราไม่ใช่สายหวานนะใช่ไหมใช่ไหมคะใช่ไหมคะหยุดแก้มเดูว่ะบิดใหญ่ทำไม <c oughs> ไมันไลฟ์แอนนี้หน้าเขาพันล้านนะลูกเขาต้องใช้โฆษณานะไม่ได้นะลูกเข้าใจไหมลูกเออเข้าใจไหมลูก จับไม่ปล่อยเลยค่ะพีเด็กจับไม่ปล่อยเลยเนอะเอากาแฟมาสองแก้วเลยกับนมแก้วเลยกาแฟนี่ให้แม่นมที่นี่เล่นแอนเ่ยกินกับนมดีมากเลยใช่ไหมยหน่อยนี่มันแบบไม่ต้องแบบเซตโซนมากนั่งที่ภาพแปลก เน uh ับออะไรก็ไม่กลัวไหมกลัวพระแอนไหมโอ้ใส่แว่นแบบไม่โอ้ชอบเล